อืม
เป็นระยะเวลาตั้งแต่เดือนกุมภาแล้วจนถึงตอนนี้ ก็ยังไม่จบ
ค่ะ
หนูจะเริ่มต้นใหม่กับใครก็ไม่ได้ แต่เขาก็ยังคบกันอยู่ โดยที่เขาไม่เลิกกัน แล้วเขาก็ไม่ปล่อยหนู
จำนวนคนเยอะมากในนี้
อืม
ค่ะ แล้ว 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 แล้วแฟนหลักเดือนของหนูล่ะคะ ตกลงเขายังไงกับหนูดี ยังคบอยู่ไหม?
คือตอนนี้สถานะหนูไม่มีแฟนเลย
อ๋อ ตอนนี้ตอนนี้ถือว่า
ค่ะ
ตอนนี้หนูไม่มีแฟนแล้ว
ใช่ครับ
ไม่มีแฟนหนูมีแค่แฟนของเขานั่นแหละ
ค่ะ
แฟนชาวบ้านนี่แหละ
ค่ะ
Club Friday.
ร้อยแปดคำถามหัวใจ
คุณตี๋ อะ สวัสดีค่ะ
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 พี่อ้อยพี่ฉอด
สวัสดีจ้ะ
ค่ะ ร้อยแปดคำถามหัวใจค่ะ มีอะไรคุยกัน
ค่ะ
ค่ะอ่ะหนูเล่าให้เท้าความให้ฟังก่อนว่าหนูก็มีแฟนของหนูอยู่แล้ว แล้วก็ส่วนคนที่หนูคบปัจจุบันเนี่ย
ค่ะ
ก็มีแฟนของเขาอยู่แล้ว
อืม
แต่เราจะอยู่ในสถานะที่เราชอบกันเรารักกัน แต่เราไม่ได้คบกัน มาเป็นระยะเวลาสิบปี
โอ้โฮ
ในปีนี้จ้ะ
ก็
อืมค่ะ
ก็คือ
ยาวนานนะ สิบ ปี
ก็
อยู่ในสถานภาพของการที่ต่างคนต่างมีแฟนเป็นของตัวเอง
ที่ผ่านมา ใช่ค่ะ
แต่ก็
แต่ อ่าฮะ
หลบมาคบกัน
ใช่ค่ะ เพราะว่า
ล ค่ะ
คือเราไม่มีโอกาสที่จะได้คบกัน เพราะว่าหนูอ่ะเป็นคนที่ทำงานอยู่ต่างจังหวัดไปหลาย ๆ จังหวัดเพื่อในหน้าที่สายการงาน
อืม
แล้วเราจะคุยติดต่อกันตลอดในวันในเดือนไหนของปีนั้นหนูได้กลับมาบ้าน หนูก็จะมานัดเจอเขา แต่ยังไม่มีความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งกันเพราะไม่มีโอกาส แต่เราจะมีการติดต่อหากันตลอดในระยะเวลาเก้าปีที่ผ่านมา
อ้าว แล้วแฟนหนูไม่รู้เลยเหรอคะ?
ไม่รู้ค่ะ เพราะว่าบอกว่าคนนี้เป็นเพื่อนสำหรับเขาก็หนูก็เป็นเพื่อน แต่คือเรามีความรู้สึกที่ว่าเราเรามากกว่าเพื่อนกันอยู่แล้ว
คิดว่าแฟนไม่รู้เหรอ
แต่ใน
จริง ๆ
ไม่ไม่ไม่รู้เพราะที่ผ่านมาหนูอะมีแฟนก็คือไม่ได้อยู่ด้วยกันจะสถานะแฟนแล้วคือหนูอ่ะจะไม่ได้คบเป็นตัวเป็นตนเท่าไหร่หนูจะเป็นคนที่เจ้าชู้
อืม แต่หนูก็เรียกเขาว่าแฟนนะ
ค่ะ ใช่ค่ะใช่
แล้วยังไม่เป็นตัวเป็นตนอีกเหรอ?
ก็
<chuckles>
<chuckles> อ๋อก็เพิ่งจะมามีเป็นตัวเป็นตนเมื่อสี่ปีที่ผ่านมา ก็ก็ก็มีแฟนที่ใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันทำงานด้วยกันเนี่ยแหละค่ะ
ค่ะ
ก็คือก็อ่ะหนูขอตัดตรงนี้
ค่ะ
อืมๆ
ไปก่อน
ไม่ ๆ อย่าเพิ่งตัดสิเพราะ
มาในปี
<chuckles>
อันเนี้ยสำคัญเลยแหละ
อันนี้เป็นเรื่องสำคัญไง
คือคือพี่แค่ แค่กำลังรู้สึกว่า
<chuckles>
ถ้าหนูดูรักกับคนคนนั้นมาก ๆ ถึง สิบปีอะ
เออทำไมถึงไม่คบกัน
ค่ะ
เออ หนูก็ตัดคนอื่นออกไปเลยสิ
ไม่มีโอกาส
ไม่คำว่าไม่มีโอกาส
ไม่มีโอกาส
คืออะไรอะเออ
คืออะไรอะคะ คือคือว่าคนรักกันมันก็ต้องหาโอกาสให้ได้แหละ
ก็คือเขา
เออ ทำไมล่ะ?
ค่ะ
หรือเพราะว่าเขามีแฟนเป็นตัวเป็นตนอยู่ตลอด
อ่า ใช่
และเขาไม่รักหนูขนาดนั้น
เขามีแฟน อ่าอาจจะเป็นไปได้เพราะเขามีแฟนที่ใช้ชีวิตอยู่ด้วยกัน
และเขารักกัน
เขา เขารักกันใช่ค่ะเขาก็จะมีคนของเขาที่เขาอยู่ด้วยกันตลอดเวลาอยู่บ้านหลังเดียวกันแต่หนูเนี่ยกับแฟนหนูที่คบมาสี่ปีเนี่ยคือแยกกันหนูก็มาใช้ชีวิตอยู่ที่บ้านแฟนหนูก็มีไปไปมามาแต่น้อยครั้งมากเพราะว่าหนูจะกับเขากับคนที่หนูคบเนี่ยเก้าปีสิบปีเนี่ยจะอะไรกันมากกว่าจนกลายเป็นหนูอะห่างเหินกับแฟนคนที่คบมาสี่ปีก็เลยกลายเป็นเลิกกันจบกันด้วยดีอ่ะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
จนหนูมาเปิดใจให้คนใหม่ที่เขาเข้ามา มีความมีมีมีอะไรที่มันตรงกันก็คือเราเราเราคุยกันมามาหนึ่งเดือนสองเดือนก็คือเราพร้อมที่จะเป็นตัวจริงของกันและกันโดยที่เราไม่ต้องไปแอบคบกับใคร
อืม
อืม
คือเราจะเป็นสถานะแฟนกันหนูก็ตกลงว่าหนูจะคบกับเขา
ค่ะ
ค่ะ
เริ่มคบกันได้ประมาณเกือบหนึ่งเดือนเขาไม่ยอมปล่อยหนูเขารู้สึกว่าเสียหนูไปเขาก็เลยจะเอาหนูคืนแล้วเขาก็เลิกบอกเลิกแฟนเขา
ค่ะ
แล้วก็เลยเกิดเรื่องเกิดเกิดเรื่องขึ้นมาคือแฟนเขาก็รู้เรื่องแล้วว่าแฟนเขาเนี่ยนอกใจเขาว่ามีหนู
ค่ะ ค่ะ
อืม
คนใหม่ที่หนูจะคบเขาก็เริ่มแล้วว่าหนูกับเขากันตัดกันไม่ขาดเป็นระยะเวลาตั้งแต่เดือนกุมภาแล้วจนถึงตอนนี้ก็ยังไม่จบหนูจะเริ่มต้นใหม่กับใครก็ไม่ได้แต่เขาก็ยังคบกันอยู่โดยที่เขาไม่เลิกกันแล้วเขาก็ไม่ปล่อยหนู
อืม ค่ะ จำนวนคนเยอะมากในนี้
อืม
ค่ะ ก็คือ
ค่ะ
นักแสดงประกอบเยอะมากจริง
ใช่ค่ะ แล้วก็
ค่ะ
แล้ว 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 แล้วแฟนหลักเดือนของหนูล่ะคะ ตกลงเขายังไงกับหนูดี ยังคบอยู่ไหม?
คือตอนนี้สถานะหนูไม่มีแฟนเลย
อ๋อ ตอนนี้ ตอนนี้ถือว่าตอนนี้หนูไม่มีแฟนแล้ว
ใช่ครับ
ไม่มีแฟนหนูมีแค่แฟนของเขานั่นแหละ
ค่ะ
ใคร
แฟนชาวบ้านนี่แหละ
เออ ใครก็จะมายอมล่ะน้องเอ๊ยคบกับเขาอยู่ดี
อา อะฮะ
ๆ แล้วก็ดังบังเอิญยังมีอีกคนหนึ่งเข้ามา แล้วก็มาขวางที่ขวางทาง แล้วก็บอกว่า เออ เนี่ยแฟนเขา
แต่ใด ๆ ก็ไม่สำคัญเท่ากับตัว เรียกว่าเป็นแฟนได้ไหม โอ๊ย ตาย ไม่รู้จะใช้คำจำกัดความว่าอะไรดี
<chuckles>
ใด ๆ ก็ตามแต่อะ พี่ว่าก็สำคัญอยู่ที่คน
ค่ะ
สอง คนแหละค่ะ
ค่ะ
เอาจริง
ค่ะ
ๆ ถ้าหนูกับเขาคนนั้นรักกันจริงเนาะ ฟันฝ่ากันมา เสีย ขนาดนี้
ค่ะ
ก็มันก็ต้อง ก็ต้องหาทางที่จะรักกันให้ได้อะ
ค่ะ เพียงแต่แค่ พี่ก็ยังไม่เห็นว่าเขารักเรามากพอจะมีเราคนเดียว กับแฟนเขายังไม่เห็นปล่อยมือกันเลย
ค่ะ
เรารู้สึกไหมว่าเราถูกเอาเปรียบอยู่เรื่อย ๆ
หนูรู้สึกจนตอนนี้หนูไม่รู้สึกที่จะเสียใจละถ้าเขาจะเลิกกันไม่เลิกกันตอนนี้หนูไม่ได้คาดหวังนะแต่หนูมาตรงเนี้ยหนูอยากจะคุยกับพี่อ้อยพี่ฉอดมานานละหนู
อืม
อือฮึ
ติดตามหนูหนูหนูฟังแล้วหนูก็มีแง่คิดนะตอนนี้หนูคิดได้แล้วล่ะจะเลิกกันหรือไม่เลิกจะคบกับหนูไม่คบยังไงก็ถ้าผ่านตรงช่วงที่เราตกลงกันคือสิ้นเดือนนี้หนูก็จะดู
อือฮึ
ค่ะ
เขาไปอีกสักอาทิตย์นึงหนูก็จะปล่อยกันแล้วเพราะตอนนี้หนูผ่านช่วงเวลาที่จิตใจย่ำแย่ที่ขาดเขาไม่ได้ไปแล้ว
ค่ะ อืม อา ถ้าเป็นแบบนั้นได้
ค่ะ
อืม
จะได้แบบว่าหยุดให้เขาเอาเปรียบเรา หรือถูกเอาเปรียบน้อยลงอะ
ค่ะ
เพราะเขาเองก็ยังมีแฟนเขาอยู่ตลอดเวลาเห็นเปล่า
ค่ะ
นี่หนูเนี่ยพยายามจะไปเคลียร์ตัวเองมากเลยนะคะ
ค่ะ
โอเคเลิกๆ
ใช่ค่ะ
ๆ กับแฟนเก่าด้วย อา โอเค ก็เอาคนใหม่ที่เข้ามาเดือนหนึ่ง โอเค ไม่มีแล้ว ไม่มีแล้วตอนเนี้ย เพื่อรอเธอ
ค่ะ
พี่ พี่ไม่แน่ใจเหมือนกันนะคะว่า
ค่ะ
น้องตี๋มองเห็นความเป็นจริงอะไรบางอย่างของเรื่องราวที่ผ่านมาอันนี้หรือเปล่าอะ คือ คือพี่ดีใจด้วยจริง ๆ ที่หนูบอกวันนี้หนูคือหนูไม่ โอ ไม่เอาแล้ว ก็จบก็จบ อะไรอย่างเงี้ยเนาะ ซึ่ง ซึ่ง ซึ่งพี่ก็ไม่รู้นะคะว่าเดี๋ยวเขาอาจจะเลิกกันได้จริง
ค่ะ
ๆ แล้วกลับมาหาหนูก็ได้
ค่ะ
อันเนี้ยพี่ไม่รู้ แต่สิ่งที่พี่อยากให้น้องมองเห็นภาพของความเป็นจริงอันหนึ่งก็คือ
ค่ะ
ไม่มีใครมีความสุขได้ในความรักที่มันมีคนเยอะแยะเต็มไปหมดอะค่ะตี๋
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเราอย่าพยายามไปคิดหรือทำอะไรให้มันซับซ้อนน่ะ
ค่ะ
บางทีคนเรา ความรักมันซับซ้อนเพราะคนทำให้มันซับซ้อนเนาะ เอาจริง ๆ แค่รักกับใครก็อยากอยู่กับคนนั้น เพราะอะไรรู้ไหมคะ เพราะถ้าเรารักใครจริงอะ
ใช่ค่ะ
เราจะไม่อยากมีคนอื่นอีกอะ
ค่ะ
แล้วเราก็จะไม่อยากทำอะไรให้เขาเสียใจด้วย
ค่ะ
เมื่อไหร่ก็ตามที่ตี๋เจอความรักแบบนั้น
ใช่
ตี๋จะเข้าใจมันว่า อันนี้แหละที่เขาเรียกว่าความรักจริง ๆ
อืม ค่ะ
ค่ะ
และเมื่อกี้เหมือนกันที่บอกว่าเวลาที่เรารักใครเราจะพยายามสร้างโอกาสในการได้ใช้เวลาด้วยกัน
โอ้ ค่ะ
จะไม่ใช่แนวนี้
ค่ะ ค่ะ หนูก็ผ่านช่วงเวลานั้นมาแล้ว
นะคะ
จนหนูเข้มแข็งแล้ว ที่ผ่านมาหนูใจอ่อนก็จริงนะ เพราะเวลาเหมือนหนูจะไป จะไม่ จะไม่อันนี้กับเขาแล้ว จะไปจากเขา เขาก็จะป่วยบ้าง ทำร้ายตัวเองบ้าง ทำให้หนูรู้สึกว่า หนูไม่อยากให้เขาอยู่ในสภาพแบบนี้ หนูก็เลยได้กลับไป พอกลับไปได้ไม่นาน เขาก็ ทุกอย่างก็เป็นเหมือนเดิม หนูก็อยู่ในที่ของหนูที่รอเวลาจากเขามาหาหนู
แต่พี่ห่วงนิดนึง
จ้ะ
ตอนนี้แฟนเขารู้แล้วใช่ไหมคะว่าเขาเคยนอกใจมากับเรา
รู้แล้วค่ะ
เขารู้จักตัวตนหนู
รู้แล้วค่ะ รู้ค่ะ
เออเนาะ
เพราะที่ผ่านมา เก้า ปีอะ เขาเคยจับได้ว่าหนูอะคุยกันติดต่อกันมาหลายครั้งประมาณ สี่ห้า ครั้งแล้ว แต่ไม่เคยจับได้ว่ามีความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งที่มาหากัน
อืม ค่ะ
ไปไหนไปด้วยกัน
ค่ะ
ไปต่างจังหวัดด้วยกัน เ
อือฮึแต่หนู
ก็ระวังตัว
ขาเพิ่งจะรู้
ต้องระวังนะลูก คนสมัยนี้
ใช่
ค่ะ
เนาะ ใจร้อน
จ้ะ
ค่ะ
ความรุนแรงต่าง ๆ เราก็เห็นกันอยู่ เพราะฉะนั้นบางทีแค่คิดว่าแบบ
ค่ะ
อา ๆ ไม่เป็นไรหรอก เราก็ไม่รู้เหมือนกันเนาะว่าเขาจะโกรธโมโห
ค่ะ
แล้วเขาจะเป็นคนแบบไหนยังไง
ค่ะ
ใช่ เราไม่เป็นไรแต่
นะ
ค่ะ
เขาเป็นนะ
ค่ะ พี่อ้อยพี่ฉอด
ต้องระวัง
นะค่ะ
ค่ะ
ขอบคุณค่ะตี๋ สวัสดีค่ะ
ขอบคุณมากค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ ดู Club Friday จบแล้ว อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน จะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆกันนะคะ
Club Friday.
ร้อยแปดคำถามหัวใจ